เบลล่าเปิดหน้าคนรักไปพิชิตภูทอกด้วยกัน ทำอึ้งเมนต์กันรัวๆ พูดถึงภูทอกจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยที่สุดในเชียงคาน หลายคนก็ร้องโอ้โห ที่นี่นอกจากจะเป็นสถานที่ที่สวยมากๆแล้ว ยังสูงมากอีกด้วย ใครเดินขึ้นไปได้ต้องยกนิ้วให้เลย ซึ่งล่าสุดทางด้านเบลล่ารานีก็ได้ควงแขนคุณแม่ไปพิชิตภูทอกกัน โดยโพสต์ภาพทริปนี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอทเบลล่าแคมเปญ พร้อมแคปชั่นระบุว่ามาพิชิตภูทอกกับคุณ แอทปราณีลิตเติ้ล ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ อดใจไม่ไหว แห่ชื่นชมคุณแม่ ทั้งบอกว่า เก่งฝ่ายยอดหญิง ก็คุณแม่ปราณีลิตเติ้ลนี่แหละ เก่งมากเลย ทั้งคุณแม่คุณลูก สุดยอดค่ะ แม่เก่งมากๆค่ะ สุดยอดเลย ยกให้สองนิ้วโป้งรัวๆเลย เหนื่อยไหมคะ แม่นี้เก่งมาก เป็นต้น จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ